ครับ เรามาดู เรามาเปิดหัวกับรัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลินครับ หลังจากนั้นมาครับ หลังจากนั้นมา อาจารย์มาฝันครับ อาจารย์มาฝันว่า ได้ไปตึกแหครับ โอ้ย นะครับ ฝันม่วน ฝันว่าได้ไปตึกแห ได้ปลาเข็งครับ ได้แต่ปลาเข็งหลายหลายครับ ผมก็ฝันครับ ฝันเมื่อคืนครับ ฝันว่าได้ไปตึกแห ได้ปลาเข็งหลายหลายครับ ได้เต็มข้องเต็มมองครับ โอ้ย ก็คิดว่า คันเอฟซีว่ามันสิเป็นตัวใดอีก ก็ให้เอฟซีลงเอาโลดนะครับเด้อ เพราะว่าอาจารย์ฝันว่า อาจารย์ได้ปลาเข็งหลายครับ ฝันว่าไปตึกแหได้ปลาเข็งหลายๆ ว่าซั่นครับ ความฝันของอาจารย์เนาะครับเนาะ ก็เลยปวดหัวกับรัฐบาลครับ ก็สิมีหยังครับ มันสิ <laughs> ตีเอานำครับ อาจารย์ใส่ไปโลดครับ ฝันว่าได้ปลาเข็งหลายหลายครับ คือเลขสิเข้าแล้วบ่ อาจารย์ว่า คือจั่งใดครับ คือสิเป็นตัวใหม่ นี่จั่งพิจารณาเบิ่งทีหลังเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ต่อไปสิเป็น นี่ครับ แนวทางฮานอยนะครับเด้อ ต่อไปสิเป็นแนวทางฮานอยครับ ก่อนหน้านั้นก็ฝันว่าเพิ่นบอกไปขุดเอาทอง เพิ่นมาม่นให้ไปเอาทอง เขาขุดไว้แล้ว เอาทอง เอาเพชร เอาเงิน เอาคำ มือเฮียนเพิ่นนะครับเนาะ ยักษ์เวิ้นครับ ยักษ์ใหญ่ครับ เพิ่นเบิดบุญไปครับ อยู่เสาต้นแรกเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นว่าอยู่เสาต้นแรก ว่าซั่นเพิ่นว่าครับ อยู่เสาต้นแรกหั่นละ ว่าซั่นเด้เพิ่นว่าครับ อีหยังก็อยู่เสาต้นแรกเบิด บอกอาจารย์เพิ่นแหน่ ว่าซั่น เขาเจ้าก้นถ่าอยู่เสาต้นแรก ต้นเอกต้นโท ว่าซั่น โอ้ย เงินเก่าคำเก่า มาคิดเบิ่งแล้ว คือสิมีอีหลีบ่ครับ ผู้เฒ่าเก่านี่ครับ เขาเจ้าเอาใส่ไว้เด้นะครับเนาะ ผู้เฒ่าเก่านะครับเนาะ เอาเงินเอาทองเอาคำใส่ไว้เด้เนาะครับ ผู้เฒ่าเก่าครับ สมัยตะกี้เนาะครับเนาะ เพิ่นมักเอาใส่ไว้เด้ครับ อย่าลืมเด้อครับเด้อ แต่ว่ามา เมื่อเลขสิออกแล้ว อาจารย์ยังมาฝันอีกคืนนี้ ฝันว่าได้ไปตึกแหครับ ได้แต่ปลาเข็งอ้อยต้อย โอ้ย บ่ปักมือบ่น้อบาด <laughs> นี่แหละครับ ตีนำเด้อครับเด้อ คือได้ปลาเข็งเต็มมองเต็มของเต็มหยังหมดนี่ครับ คือเลขเข้าแล้วบ่ครับ คือจั่งใดครับ ผมว่าเนาะ ผมว่ามันสิเข้าแล้ว ผมว่านี่แหมเนาะ ฝันว่าได้เต็มของเต็มมองเนาะ ปลาเข็งใหญ่เนาะครับเนาะ นี่นะครับ เบิ่งนะครับเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เป็นแนวทางรัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลิน คือสิมีปลานะครับเนาะ อาจารย์ก็บ่อยากตีไป ก็ให้เอฟซีตีเอาโลดนะครับเด้อ เพราะว่าอาจารย์ฝันครับ ว่าฝันลาๆ นะครับ ฝันว่าได้ปลาเข็งหลายหลายว่าซั่นครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเห็นแมวน้อยเล่น ฝาน้อยป้องแป้งป้องแป้งอยู่ฝาหนึ่งครับ มันสิมีหยังเนาะ นี่ครับ ฝาเดียวนี่ครับ เพิ่นเล่นอยู่จ้าเด็กๆ ครับ แมวรุ่นน้อย มันสิเข้ากันบ่ครับ อุ้ย ยังวะ 385 ครับ อันแมวน้อยจับฝาเอ็มร้อยครับ 385 บ่ครับ นะครับเด้อ นี่นะครับ โอ้ แมวน้อยเล่นฝาเอ็มร้อยอยู่ตาเด็กๆ พุ้นครับ นี่ครับ เอา ความฝันของอาจารย์เนาะ เอา เฮามาติดตามด้วยลาวพัฒนามานะครับ ฮานอยทั่วไปครับ มีเฉพาะกิจกาชาด ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ เฉพาะกิจกาชาดปกติ VIP ปกติ เฉพาะกิจกาชาด แล้วก็พิเศษ นอยสามัคคี นอยปกติ นอย VIP นอยพัฒนา ลาวสามัคคี ลาวพัฒนาครับผม นอยพัฒนาก็มีเนาะ ซุมื้อนี้เนาะครับเนาะ บ่เป็นหยังครับ มีก็เบิ่งไป บ่มีก็บ่นั่นนะครับ เอา ตามดูเบิ่ง เอามานะ ติดตามเบิ่งของพระอาจารย์นิรุตก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับ เอา โอ้ มันจะเอามื้อนี้บ่นะครับ 45 ว่าซั่นครับ เพิ่นว่า 5453 453 ครับ ของพระอาจารย์นิรุต อย่าลืมนะครับเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เพราะว่าได้เฮ็ดอาศัยไวไฟเพิ่นโหลดให้ครับ อาศัยไวไฟเพิ่นโหลดให้ครับ ในบ้านครับ เฮาโทรศัพท์ไปชาร์จ ฝากชาร์จไว้ เฮาก็อาศัยไวไฟเพิ่นโหลดให้นำครับ เพราะว่าอยู่วัดเฮาบ่มีไวไฟครับ เอา ชอบก็เบิ่งครับ พระอาจารย์นิรุตมาแล้วครับ แนวทาง แนวทางลาวพัฒนา แนวทางลาวพัฒนานอยทั่วไปครับ 26/11/68 26/11/68 ครับ มาแล้วครับ นอยทั่วไป นอยทั่วไปครับ 453 453 45 43 53 แล้วก็ 85 75 32 ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน นี่เป็นแนวทางสดๆ จากของพระอาจารย์นิรุตครับ อย่าลืมโทรปรึกษาหารือกันด้วยนะครับ เนี่ย เบอร์โทรก็มีครับ 0986044526 ครับ เบอร์โทรของพระอาจารย์นิรุตครับ โทรปรึกษาหารือกันได้ครับ บ่เป็นหยังนะครับเนาะ อยู่วัดดงวัดป่าโทรมาเล่นนำครับ มันเหงาเนาะครับ มันเหงา อยู่วัดดงวัดป่าครับ เฮาเปิดหัวกับรัฐบาลไทยครับ เอา เฮาไปของ อ.ดงนาเพลินกันบ้างวะ <laughs> อ.ดงนาเพลินอหย่างเนี้ยครับ อ.ดงนาเพลินจะใส่สองมื้อนะครับ เพราะว่ามัน มื้อต่อไปมันบ่อยากเฮ็ดครับ ช่องยาวมันยาวครับ มันโหลดยาก มันยาว มันโหลดยากครับ มัน นะครับ เอ้า มาแล้ว มาแล้วนี่ครับ 26/11/68 26/16/68 อ.ดงนาเพลินครับ มานะครับ อย่าลืมครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนานอย ลาวทั่วไป แล้วก็นอยทั่วไปครับ มาแล้วคือกัน มาแล้ว มาแล้ว อีพ่ออีแม่ ของ อ.ดงนาเพลินเนาะครับเนาะ อุ้ย ช่วงหนาวครับ ช่วงหนาวเข้ามาแล้วครับ อย่าลืมนะครับเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้ทุกผู้ทุกคนครับ นี่ เอา 9/4/68 9/9 วันที่ 9468 9468 ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยเด้อครับผม 68 89 66 ครับ อย่าลืมนะครับ ของ อ.ดงนาเพลินนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ เอา เป็นแนวทาง 946 946 46 94 96 946 94 96 86 89 66 ครับ อ.ดงนาเพลินครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เอา โอ้ย นี่ย่านแมวใหญ่มาลอยกัด ลอยกัดลูก นอนลูกหลานมันหนาว พอตุ้มโฮมให้ อ่ะ นอนนำลูก อุ้ย คือสิอุ่นครับ ครับ เอ้า ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยเด้อครับ เด้อ นะ เอา บ่ได้ว่ากันครับ หนาวมากครับ โอ้ ผ้าไปใส่บ่ต้องมือนี่ โอ้ย นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ อ.ดงนาเพลินครับ เป็น 946 46 94 96 68 89 66 ครับผม อ.ดงนาเพลิน อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ บ่ได้ว่านะครับเนาะ โทร 0926423168 หรือว่าโทร 061642 0616423773 5 ครับ เบอร์หนึ่งก็ได้ครับ เบอร์นี้กลับขึ้นมาเลยนะครับเด้อ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับ อย่าลืมครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยครับเด้อ 26/11/68 ครับ อ.ดงนาเพลินมานะครับ เอา ไปเบิ่งมื้อใหม่กันนะครับ จักนิดหนึ่งครับ ให้เบิ่งสองมื้อครับ มันยาวๆ อันนี้มันยาวครับ เป็นยาวๆ ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เป็นลาวทั่วไป ฮานอยทั่วไปครับ อย่าลืมนะครับ นั่นเป็นแนวทางของพระอาจารย์นิรุตครับ เขียนว่าลาวทั่วไปนะครับเนาะ เขียนว่าลาวทั่วไปนะครับ 27 ครับ ครับ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ลาวทั่วไปครับ เบิ่งจักหน้อยหนึ่งครับ เอา 27 นะครับ 27 ครับ ไปเบิ่งแป๊บหนึ่งครับ เพราะว่า 735 ครับ 27 735 735 ครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม 735 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ 73 75 32 78 77 ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ วันที่ 27 ครับผม เพราะว่าสิบ่ได้เฮ็ดให้บ่าวครับ เอาแต่มื้อใดมีลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ เอาแต่มื้อใดมีลาวพัฒนาเฮาจั่งเฮ็ดนะครับเนาะ โอ้ย อากาศหนาวครับ ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเรื่อยๆ นะครับเด้อ